มีแต่เรื่องจริงรอบนี้นะทุกคนเออถ้ารอบนี้ไม่อะไรก็ เดี๋ยวรอบหน้าค่อยว่ากันอีกทีเนาะ
อืม
ซ่อมยังไม่ได้ซ่อมเลยนี่
รอหลายไปอีก
เออ
ลูกติด
เอาเรื่อง โอเคครับทุกคนก็จะกลับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวโคราชบ้านเองแล้วก็วีรบุรุษนักบิดเงียนๆทุกท่านนะครับผมก็ตอนนี้ก็อยู่กับผม Champion Channel นะทุกคนก็วันนี้ เราไปแข่งรถนะทุกคนแต่คือผมจะบอกว่าเมื่อคืนน่ะผมไล่รถจนเช้าเลยนะทุกคน ตอนนี้ เรายังไปไม่ถึงสนามเลยเป็นเวลากี่โมงแล้วเพื่อน
อืม
เออ
บ่ายสามยี่สิบสาม
รายการที่สามมารับน้องปั๊มอยู่ครับผม นี่เราน้องปั๊มอยู่ปั๊มหล่อปั๊มหล่อเออเราให้ปั๊มหล่อขับนะครับเพราะว่า ไม่มีตัวขับเลยแล้วก็ เมื่อคืนน่ะสาเหตุคือรถแม่งไม่ลงกาวแม่งพวกผมงมจนเช้าตอนเช้า คือมาเจอตอนเช้าแล้วอ่ะแล้วท่านี่รถแม่งก็เยอะแล้วก็เลยไม่ได้ test นะครับผมก็ไม่มีที่ test ด้วยนะแล้วก็ โดนตำรวจตำรวจไล่โอ้สาเซเลยทุกคน มีแต่เรื่องจริงรอบนี้นะทุกคนเออถ้ารอบนี้ไม่อะไรก็ เดี๋ยวรอบหน้าค่อยว่ากันอีกทีเนาะ
อืม
ซ่อมยังไม่ได้ซ่อมเลยนี่
รอหลายไปอีก
เออ
ลูกติด
แล้วทีนี้ลูกติดอีกอ่าลูกติดอ่า ใช่โคตรเซ็งเลยทุกคนแล้วแม่งก็เช่าเราด้วย เช่าไม่สำคัญหรอกแต่คือสำคัญอ่ะมันไม่มีที่ test พอเช่าปุ๊บรถก็เยอะรถบนถนนเยอะเราก็ test ไม่ได้นะทุกคนเออ ที่แรกไอ้มันมันใส่ไดไงเราที่นี่พวกเราถอดไดออกนะแล้วไล่เบาไล่เบาถอดไดออกแล้วก็ไอ้อุดซูเปอร์ลีนเออแล้วที่นี่มันก็เลยแบบว่า
อืม
กาวอ่ะไม่ลงโครงคือโครงผมทำสีไงอ่าก็เลยแบบหาแม่งมันเป็นไรวะรถแม่งยิงป้งปังป้งปังที่ไหนได้อ่ะ มันไม่ลงโครงนะทุกคน โอเคไปเดี๋ยวเราไปเจอกันที่สนามนะครับผมรอดูว่าจะเป็นยังไงวัดดวงเลยตอนเนี้ยคือถ้าไม่ได้ test ก็ลงเลยเนาะ ค่อยว่ากันสนามหน้านะครับผมเออบางคนก็บอกว่าทำไมพวกผม act จังนะ
ก็
มันเป็นการแสดงนะทุกคน
เดือนเดือนบ่ค่อยดวงบ่ค่อยดีว่ะช่วงนี้เนาะ
อืมเดือนอะไร
ดวงดวง
เออเออ
ลินมุก มุกมุกตีกันตาย
ดวงดวงไม่ค่อยดี
เฮ้ย เออยังสิไง
เออแต่ว่าวันนี้ดวงดีแน่นอนนะทุกคนอืม เจอกันดูตาแต่ละคนดิ ไปทุกคนเดี๋ยวไปเจอที่สนามเดี๋ยวผมถ่ายดู
ก่อนถึงคู่ตัวเองนะครับ ถ้าจะเบิ้ลไม่เพิ่มออนเบิ้ลลองเลยนะครับ ดังนั้นคุณจะต้องรีบคือเอารถมาชั่งน้ำหนักรับกล่องแล้วไปจอดรอนะครับ เพราะว่าถ้าถึงเวลาถึงเรียกคู่คุณแล้ว คุณมาช้าคุณก็ไม่มีเวลาไปเบิ้ลเครื่องนะฮะ นะใครเนี่ยอย่างเงี้ยจะทำร้อนเบิ้ลเอาไว้เลยรอแข่งเพราะว่าถึงเวลาแล้วเราห้ามเสียบด็อกเตอร์ถ้าจะทำร้อนร้อนไปเลย เออ ครับถ้าใครจะทำให้เครื่องร้อนร้อนเลยห้ามเสียบ ไม่มีการเปิดหน้ายางนะจ๊ะ burn อย่างเดียว burn ล้อแข่งเลย burn ยางอย่างเดียวห้ามเปิดหน้ายาง ครับ รอบแรกยี่สิบคู่ นะเดี๋ยวไม่จบนะครับกว่าจะเข้าถึงรอบชิงน่าจะกินเวลาเยอะนะครับ ผมประกาศตลอดนะครับว่าคู่ไหนคู่ไหนนะครับได้ยินแล้วรีบเอารถเข้าเพื่อจะได้ไปจอดรอ ใช่นะครับระหว่างตัว
ไม่ใช่พี่กี้เหรอ มันแดงพี่กี้เปล่า
เดี๋ยวรอ มาแล้วมาได้ไง มาแล้วอยู่ในซ้ายเลยอยู่ร้านซ้ายสุด สองคัน อ้าวแล้วออกไป รอแล้วกูว่าไอ้น้องไอ้น้องคันตัวเล็กน่าจะไม่รู้ เอาไอ้น้องตัวเล็กเออไม่รู้มานะช่างบอกน้องด้วยให้วนเข้าไปแอบ กำลังปล่อยรถนะเฮ้ย อ่าช่างมาไอ้คู่เมื่อกี้ไปเรียกน้องเข้ามาด้วยนะใครใครเข้า อ่าเอาเลยจบนะออกไปเลยอันนี้ก็เอารอจอดรถนิ่งๆ
เออ ไม่ไม่ไอเดม เอาเรื่อง ลูกติดนะครับ
เอ๊ะแอคหน่อยดิ
สัตว์สัตว์สัตว์
ติดติดตีบ่วงพ่อมาลูกสูบอ่ะเราก็นี่แหละ
ติดหัวหนอกเนี่ย ขอครับผมขอครับ
พี่ป๊อกครับพี่ป๊อกเอ่อเอาใบมาให้หน่อยดิพี่ป๊อก ไม่ใช่เขาไปรับใครไม่รู้หน้าแท็ก
ต้องเร็วกว่านี้ใช่ต้องเร็วกว่านี้วันนี้เขานอน
วันออกด้วย
เออพี่ก็รถมันแจกอะ
รถแจกเยอะไหม ฟังนะ เสียบกล่อง เออเสียบกล่องไปแล้วใครใช้ล็อกเตอร์โดนยึดคนไปห้ามแข่งเลยพร้อมเสียบไม่ได้ก็ไม่ได้กันหมดห้ามเสียบล็อกเตอร์นะครับบอกไว้ก่อนนะเสียบกล่องแล้วผมกำลัง ห้ามใช้ล็อกเตอร์
ไม่มีปลั๊กไฟว่ะ เดี๋ยวรอดูรอบต่อไปเข้าเข้า เราก็รอแข่งก็ กี่ทีมวะ คือเราเข้ารอบแรกเราก็ต้องรอรอบต่อไปนะครับผมก็ไม่รู้ว่าจะได้เจอใคร
มาแล้วตัวกินเงินล้าน
เพราะว่า
เต้นางกวัก
วัดวัดดวงจริงๆรอบเนี่ย
กวักเงินกวักทอง
รอบที่แล้วรถวิ่งได้
ไอ้สัตว์ยังกวักส้นตีนเข้ามาล่ะที่ผายเออ
แต่ว่าน้ำมันไม่ดี รอบนี้ ทุกอย่างดีหมด มาตรฐานทุกอย่าง สนามโคตรมาตรฐานบอกแค่นี้แหละ
ขาดถ่วงเลยนะไม่ต้องรอฮะรออะไรกัน
เอส เอ็ม SMD เสียไม่ได้
ถ่วงเลยลูกรอ
แต่ว่ารอบนี้รถลูกเบรก
สู้เจ้าไว้เบรกไม่เบรกทำงานนะ เบรกทุกมุมอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเลยดู
เออ
ช่างตูนลงกลึงต่อเลยครับ
เดี๋ยวกลับบ้านเดี๋ยวเลยดู
ไอ้ก๊อฟดูตูนลงกลึงขึ้นมาช่างก่อนนะคนอื่นจะเพิ่งแทรกตาช่างอ่ะก๊อฟ
เพราะว่า กำ เออกำลังอาหายเราเดี๋ยวเดี๋ยวตอนกลับร้านเดี๋ยวผมจะลือให้ดู
ตูนลงกลึงเบียร์ อ่า
คนไหนด้วยเหรอ
หัวเขียวห้าร้อยเลย
รอรอบต่อไปลมลมแรงแรง
ตูลงกลึงเบียร์ใครสองต่อสอง สองหนึ่งต่อสองหนึ่ง ต่อเครื่องเลยครับ
เน้นเน้นจอดโชว์แล้วถ่ายวิดีโอ พูดเล่นพูดเล่นไปไปเดี๋ยวรอดูรอบต่อไป
โอ้โหครับเดี๋ยวมาเตรียมครับเดี๋ยวจะทำครับ ออกมาระดับนี้ออกดีเหลือเกินสำหรับน้องอัพครับในนามรถเนเวจะเป็นจับแต่ว่าเอสสุพรรณก็ไม่ธรรมดาทั้งสองทีก็ไม่ธรรมดาเอาละเว้ยมองซ้ายหรือขวาครับมองซ้ายหรือขวาครับซ้ายขวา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 ซ้าย เฮือเฮือเฮือ รถเนเว เอาละฮะสามเป็นกับพลังคนพลังเด็กปั๊มครับโอ้โหเบียดเอสสุพรรณไปชนิดเส้นยาแดงผ่าปากครับ